ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับแพทอีกแล้วนะคะ ที่หน้าโชว์รูมของเราเลยค่ะ Ford กัลปพฤกษ์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะแพทพารถสุดหล่อนะคะมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ เป็นรถที่เตรียมส่งมอบนะคะ ไปชุมพรพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถคันนี้นะคะ เป็นรถรุ่นอะไรราคาเท่าไหร่และแคมเปญดียังไงใส่อะไรให้ลูกค้าไปบ้างค่ะ ค่ะ ด้านหน้านะคะ อย่างที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Open Cab นะคะ XL+ นะคะ เป็นแคปยกสูงของ Ford แล้วนะคะ ราคาค่าตัวคันนี้จะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะคะ แต่คันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ฟรีดาวน์นะคะ หรือเลือกผ่อนที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้ ลูกค้าสนใจแบบไหนนะคะ ก็สามารถทักมาหาแพทได้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นเลยด้านหน้าเนี่ยแต่งแต่งหล่อๆแบบนี้ออกไปเลยนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม จะมีในส่วนของตัวด้านหน้าเลย ชัดเจนนะคะ ตัวนี้เป็นสกู๊ปฟิตนะคะ ทรงแรดเป็นรูปแรดเนาะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ลูกค้า request มาอยากได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นกระจังหน้า Ford นะคะ F O R D สีน้ำเงินเข้ากับตัวรถมากๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ด้านข้างตรงนี้เราก็ยังให้ความสำคัญกับลูกค้านะคะ โดยการใส่นะคะตัวนี้เลยเป็นตัวซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ ตัวนี้มีหมุดให้ด้วยเพิ่มความหล่อดุดันความเข้มอีกนะคะ แล้วตรงนี้เป็นแม็กลายยอดฮิตนะคะของเรานะคะ เป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ มาพร้อมกับยางมอนสเตอร์ขอบ สิบหก นะคะ เพื่อให้ความดูสปอร์ตดูลุยขึ้นนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ด้านข้างตรงนี้ลูกค้า request มาเป็นสติกเกอร์นะคะ รูปม้าเลยขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ มีใส่ในส่วนของตัวราวหลังคาให้ แล้วก็เป็นคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ ด้านหลังเลยเราก็ใส่มาในส่วนของตัว roll bar เหล็กตัวนี้นะคะ เป็นของ Outlander ตัวนี้จะเป็น roll bar แขนตัวแขนยาวของ Outlander ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ ในการใส่ roll bar ตัวนี้เราไม่ได้เจาะรถเลยนะ เราใส่ลงไปตามล็อกที่รถมีอยู่แล้ว อันนี้คือดีมากเลยสำหรับ Ford เราละ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะไปนะคะ เป็นรถรุ่นนะคะ Open Cab XL+ นะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ฟรีดาวน์หรือเลือกผ่อน เก้าพันเก้าร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดนะคะ และถ้าสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาหาแพทได้ที่โชว์รูมฟอร์ดกัลปพฤกษ์นะคะ หรือทักมาในข้อความโทรมาหาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง สอง หก แปด ห้า หนึ่ง ค่ะ แพทรอทุกคนอยู่นะคะ